สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Honda usedcar thailand อีกครั้งนะครับ รถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda นะครับ ผมโอมนะครับที่ปรึกษาการขายครับ วันนี้ครับโอมมีรถ Honda Accord นะครับ Gen 10 โฉมปัจจุบันนะครับ ปี 2020 รุ่น 2.0 Hybrid Tech นะครับ รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ มีซันรูฟกล้องรอบคันนะครับ คันนี้นะครับถูกกว่าป้ายแดง 319,000 บาทเลยนะครับ ราคานะครับมือ2นะครับอยู่ที่ 1,480,000 บาทเท่านั้นนะครับ หายไปจากป้ายแดงเยอะเลยนะครับ รถไมล์น้อยมากๆนะครับ ปี 2020 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รถสีเทานะครับ ภายในสีน้ำตาลคันนี้นะครับ Accord รุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับ ตัวรถจะเป็นสีเทานะครับโฉมปัจจุบันสภาพเนี่ยใกล้เคียงป้ายแดงมากๆนะครับพลาสติกบางชิ้นเนี่ยยังไม่ออกเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยทุกคันไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับไมล์แท้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมโอมเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมือ 2 จาก Honda Thailand นะครับลูกค้ามั่นใจคุณภาพได้อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีออปชั่นครบที่สุดของ Accord เลยนะครับ กล้องรอบคันนะครับไฮบริดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้รับประกันนะครับ 5 ปี 140,000 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ตัวภายในนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สวยมากๆนะครับ ภายในสะอาดรถใหม่อยู่แล้วนะครับ ประกันศูนย์ต่อเนื่องเนี่ยยังเหลืออีกเยอะๆเลยนะครับ ลูกค้าที่ดูรถป้ายแดงนะครับ แต่ว่ามีงบประมาณโอ้จำกัดเนี่ยคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับนี่ครับสภาพ ผมว่าใกล้เคียงป้ายแดงนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก็ใหม่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับรอบคันกุญแจนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทจากรีโมทได้นะครับเหมือนรุ่นก่อน เบาะหลังนะครับ ถึงจะเป็นไฮบริดนะครับโฉมปัจจุบันก็พับเบาะได้นะครับนี่ครับเปิดฝาท้ายได้นะครับ ใหม่อยู่แล้วนะครับ เข้ามาชมรถเนี่ยได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้านะครับ สาขาพัฒนาการของเราเป็นศูนย์ฮอนด้าจำหน่ายเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฝั่งคนขับนะครับ ตัวเบาะเลื่อนเองนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ ดูภายในกันบ้างนะครับนี่ครับพลาสติกบางชิ้นก็ยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ ไมล์หลักพันกิโลนะครับถือว่าไมล์น้อยมากๆนี่ผมสตาร์ทรถแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับมาอยู่ที่ 1,176 กิโลเมตรนะครับ book service สมุดคู่มือกุญแจสำรองครบนะครับ ออปชั่นก็ครบอยู่แล้วนะครับ Accord คันนี้เดี๋ยวไปดู ออปชั่นกันบ้างนะครับ มี Navigator นะครับ เชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้อยู่แล้วนะครับรถพวกนี้ ก็จะมีเนี่ยนะครับกล้องรอบคันนะ มีระบบถอยจอดนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นกล้องหลัง ออปชันที่ให้ได้มาให้มาเนี่ยครบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หายไปจากป้ายแดงเยอะเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ มีซันรูฟนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น Earth Dream นะครับไฮบริด ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ของเราเป็นศูนย์ Honda จำหน่ายเองโดยตรงนะครับ สภาพสวยครับสำหรับลูกค้านะครับที่หา Accord Gen 10 นะครับโฉมปัจจุบันรุ่นท็อปสุดนะครับ Hybrid Tech เนี่ยคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,480,000 บาท ป้ายแดงเนี่ยราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,799,000 นะครับราคาส่วนต่างระหว่างป้ายแดงกับรถมือ 2 คันนี้นะครับหายไปประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับยังไงก็คุ้มมากๆนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับเข้ามาติดต่อโอมนะครับได้ที่เบอร์ 0852221133 นะครับโชว์รูมนะครับอยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 30 กรุงเทพมหานครนะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้คุ้มมากๆนะครับได้รถไมล์หลักพันกิโลนะครับสภาพใกล้เคียงป้ายแดงเลย แล้วก็ warranty นะครับ5ปี 140,000 กิโลเมตรเลยนะครับคันนี้ยังเหลือ warranty ศูนย์ต่อเนื่องอีกยาวๆเลยนะครับ นอกจากสีเทานะครับก็ยังมีสีดำกับสีขาวด้วยนะครับที่โอมเคยรีวิวไปเนี่ยในคลิปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ